สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วง 1-15 พฤษภาคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวกรกฎ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้คู่รักครอบครัวหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางร่วมกันนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคกับคู่ก็ได้นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ ดาวราหูจะมาเป็นเกษตรนะคะ ในวันที่ 5 อยู่ร่วมกับคู่นะคะ บางท่านก็ได้เดินทางร่วมกัน ได้ทำอะไรใหม่ๆ บุกเบิกอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ ส่วน ช่วงนี้ก็ระวังปัญหาสุขภาพของคนใกล้ตัวด้วยนะ รวมไปจนถึง อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพของคู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักจริงๆแล้วเนี่ยก็เกริ่นไว้ หลายหลายหลายรอบแล้วนะคะ ประคับประคองไปให้เลยกลางปีไปดีที่สุดอ่ะใครที่มีปัญหาความรักนะคะ ส่วนชาวโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะ พบรักจากงาน พบรักจากการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ ชาวโสดมีโอกาสแต่ชาวโสดเนี่ย ก็จะมองแค่ว่า ในเรื่องของความรักที่เข้ามาก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเขามีอะไรเงื่อนงำปกปิดปิดบังกับคุณหรือเปล่า นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะชาว กรกฎความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง15วันสั้นๆค่ะ นะคะขอให้ชาวกรกฎโชคดีมากๆในเรื่องของความรักนะคะคู่รักครอบครัวว้าว กรกฎ ใครที่กำลังจะตัดสินใจในเรื่องของอาชีพการงาน หรือการตัดสินใจในเรื่องของทางเลือกใหม่ๆนะคะบางท่านก็กำลังจะมีโอกาสได้ตัดสินใจทางเลือกใหม่ๆในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะของชาวกรกฎ ส่วนกรกฎเนี่ย บางท่าน นะคะบางท่าน จะมองว่า ช่วงนี้ อาจจะมีในเรื่องของบางเรื่องนะคะเรื่องของบางเรื่องที่อาจจะต้องหนึ่งแหละเรื่องของบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยได้ไหมได้ด้วยนะคะในเรื่องของบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยบางทีคุณอาจจะต้อง อยากบางทีนะอาจจะทำบ้านปรับปรุงบ้านได้ไหม ได้ด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ ส่วนช่วงจังหวะนี้ชาวกรกฎระวังในเรื่องของการเงินสักหน่อยหนึ่งก็ดีหรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะต้องตัดสินใจลงทุนธุรกิจ ขยับขยายธุรกิจ นะคะ รวมไปถึงอะไรอีกอะ ระวังในเรื่องของบริวาร นะระวังไปในเรื่องของบริวารด้วยกรกฎ ปัญหาสุขภาพต่างๆนานา นะคะปัญหาสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย นะคะก็ช่วงจังหวะ13พฤษภาเนี่ยดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสสถิตภพวินาศ ก็บางทีก็อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพแต่จะมองไปในมุมของคนใกล้ตัวหรือรวมไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่ต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานออกงานก็จะมีโอกาสด้วยนะ ในช่วงจังหวะนี้ นะคะ แต่บางท่าน อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงงานย้ายงานแต่บางท่านกำลังจะตัดสินใจทำงานทางเลือกใหม่ๆคู่ขนานเพิ่มขึ้น เกิดขึ้นได้งานที่2ได้งานรองได้นะคะคุณกับคู่อาจจะมีในเรื่องของสภาวะต้องใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็เลยอาจจะแบบว่า อยากจะมีอะไรเริ่มต้นบุกเบิกช่องทางรายได้ทั้งที่ว่าต่างคนต่างมีงานก็ได้แต่คุณกับคู่อาจจะทำอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยโอกาสมันก็มานะคะในช่วงจังหวะนี้ด้วย <coughs> น่าจะเป็นโอกาสที่ดีโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆส่วนใครที่ มีข้อพิพาทอะไรกับ วงศาคณาญาติ ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับวงศาคณาญาติก็น่าจะมีในเรื่องของข้อตกลงกันได้นะ นอกเหนือจากว่า มันจะต้องมีเหตุการผิดใจอะไรอย่างนั้น กรกฎอาจจะหมายถึง ภายในครอบครัวของคุณอาจจะมีใครในเรื่องของก็ต้องไปรักษาสุขภาพหรือการไปปรึกษาหารือพบแพทย์ นะคะหรือบางทีเป็นอะไรมาแล้วเอ๊ะทำไมไม่ยอมหายเอ๊ะทำไมไม่ยอมหายสักทีก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจเปลี่ยนแพทย์ใหม่ก็ได้แต่การตัดสินใจเปลี่ยนแพทย์ใหม่ก็ต้องเลือกดูดีๆไว้ก่อนนะคะกรกฎ นะคะใครที่ทำการค้าการขายติดต่อธุรกิจต่างๆนานาช่วงนี้โอกาสมานะคะการเงินยังหมุนเวียนเข้ามาค่ะเพราะดาวการเงินยังได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ นะคะการติดต่อการค้าการขายย่อมส่งผลดีกับคุณอยู่แล้วนะคะกรกฎ ส่วน ในเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายบริวารลูกหลานการศึกษาเล่าเรียนค่ะที่เป็นประเด็นสำคัญของคุณช่วงนี้ นะคะอาจจะทำให้คุณได้รู้สึกแบบนี้แหละที่ว่าเราต้องถึงเวลาแล้วล่ะที่เรายังช่วงนี้เราต้องขวนขวายแล้วเราต้องมีทางเลือกใหม่ๆละหรือ กรกฎคุณทำธุรกิจอยู่แล้วคุณก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนรู้จักปรับเปลี่ยนว่าทำยังไงให้ธุรกิจของเรามันไปต่อได้มันก้าวหน้าได้เพราะบางท่านก็ธุรกิจก็อาจจะซบเซามานะคะคุณก็ต้องมีช่องทางรายได้ค่ะช่องทางรายได้ใหม่ๆช่องทางลูกค้าใหม่ๆ นะคะตรงนี้ด้วยอาจจะไปสื่ออาจจะไปรวมไปจนถึงอะไรโลกโซเชียลต่างๆนานา นะคะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะนำพาโอกาสของคุณนะคะ การขยับขยายธุรกิจของตัวเองช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนานาแล้วมันจะเป็นโอกาสของชาวกรกฎค่ะช่วงนี้มันก็ต้องหมายถึงการตั้งใจแล้วล่ะการบุกเบิกแล้วล่ะการพยายามแล้วล่ะเพื่อให้ธุรกิจของคุณมันมีโอกาสได้ไปต่อนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก บางท่านอยู่ร่วมกันนะ ยังไปไหนต่อกันไม่ได้อะเพราะความรับผิดชอบร่วมกันมันก็ยังมีอะค่ะ นะคะไหนจะเรื่องของบ้านในเรื่องลูกเรื่องของลูกอีกนั่นคือคนที่อยู่ร่วมกันนะคะธุรกิจอีกคนที่อยู่ร่วมกันแต่บางท่านที่เป็นแค่แฟนกันก็อาจจะหมายถึงมีปัญหาต่อกัน ปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาคนอื่นเข้ามาพัวพันเข้ามาแทรกแซงคนอื่นในที่นี้รวมไปจนถึงวงศาคณาญาติได้ นะคะตรงนี้ด้วยมันก็เป็นปัญหาหรือญาติเขาญาติเราหรือเราไม่ถูกกับญาติเขาเขาไม่ถูกกับเราญาติเขาไม่ถูกกับเราอะไรอย่างนั้นได้หมดนะคะแล้วก็อีกทั้งถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของเครือญาติก็หมายถึงคุณไปรับรู้ว่าเขาต้องการทางเลือกใหม่ๆหรือตอนนี้เขาไปคุยกิ๊กกักกับคนใหม่ๆนั่นแหละค่ะคุณอาจจะไปรับรู้มาแบบนั้นนะคะก็เลยทำให้ชาวกรกฎเนี่ยในหลายๆท่านอาจจะต้อง มีในเรื่องของการดำเนินการบางสิ่งบางอย่าง บางท่าน อาจจะต้องมีการดำเนินการไปถึงขั้นขนาดที่ในเรื่องของ คดีความก็มีดำเนินการไปในเรื่องของนิติกรรมนิตินัยก็มีนะคะแต่ใครที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็ถ้าเขาไปมีทางเลือกใหม่แล้ว คุณรู้สึกว่า ตรงนี้ มันคือปัญหาใหญ่ของคุณละคุณยอมรับไม่ได้ละ นะคะคุณก็อาจจะต้องตัดสินใจแล้วแหละในช่วงนี้อาจจะปล่อยเขาไปที่ชอบก็ได้นะคะในเมื่อเขาเป็นแบบนั้นมันเป็นการผิดใจมันเป็นการผิดหวังมันเป็นการในเรื่องของการมีทางเลือก นะคะหรือใครคาราคาซังมาเอ๊ะทำไมเขายังไม่ยอมชัดเจนสักทีนึงเขาไม่ยอม แก้ไขปัญหาที่เขากระทำสักทีนึงนั่นแหละค่ะก็อาจจะเป็นคุณเองที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจ หรือแก้ไข นะคะเป็นคุณที่ต้องแก้ไข เพราะว่าในหลายๆท่านเนี่ยแฟนไม่ยอมทำอะไรเลยไม่ยอมแก้ไขอะไรเลยยังเป็นปัญหาแบบนี้อยู่ตลอด คุณก็รู้สึกได้อะว่าความรักแบบนี้มันไม่ใช่ละรวมไปจนถึงใครที่คบค้าสมาคมต่อกันแล้วต้องการความชัดเจนกับเขาแต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันได้ระดับนี้จริงๆเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณเลยค่ะความรักมันก็ยึกยักยึกยักอยู่อย่างนี้ก็เป็นฝ่ายคุณเช่นกันที่คุณรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงๆฉันถอดใจแล้วไม่เอาแล้วนะคะ โอ้ยอยากจะเป็นตัวของตัวเองเหลือเกิน อยากจะอารมณ์รู้สึกว่า14ครั้ง18อีกครั้งอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณว่าฉันก็ต้องการทางเลือกใหม่ๆต้องการอิสระต้องการปลดปล่อยต้องการชีวิตอิสระอะไรอย่างนั้นน่ะนั่นคือตัวเขาที่เขาเป็นแบบนี้ นะคะหรือตัวเขาเองเขารู้สึกว่าเขาพอใจในการกระทำของเขาเองก็ได้ที่เขาปกปิดปิดบังกับคุณเพราะเขากำลังแฮปปี้มีความสุขกับการอยากได้ใครมีหรือการอยากจะลองนะการอยากจะลองคุยกับคุณนู้นคนนี้โดยที่เขาไม่คิดหรอกค่ะว่าถ้าการที่เขาทำแบบนี้มันจะมีภัยตามมานะคะจะมองว่าแบบนี้แล้วก็ อีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งอย่างก็คือบางทีปัญหาระหว่างความรักความสัมพันธ์คุณกับเขามันเป็นในเรื่องของเครือญาติเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะเรื่องของเครือญาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยความวุ่นวายความไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยเขาก็ต้องการความเป็นตัวของตัวเอง นั่นคือประเด็นนะ หรืออีกนัยยะ เขาต้องการอยากจะทำอะไรด้วยตัวเขาเอง นะเขาอาจจะต้องการอยากจะอิสระเสรี นะเขาต้องการอยากจะทั้งอิสระด้วยแล้วทั้งอยากจะมีทางเลือกอื่นด้วย ทั้งอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย อารมณ์ประมาณนั้นนั่นคือตัวเขา ส่วนใครที่ เคยอยู่กินกัน อาจจะมีในเรื่องของปัญหาที่คาราคาซังมากๆเลยค่ะ ทรัพย์สินสินทรัพย์นิตินัยนิติกรรมต่างๆนานาที่คาราคาซังนะ คะ อารมณ์ประมาณแบบนี้ได้นะ อารมณ์ประมาณว่า ไม่อยากเสียผลประโยชน์ แต่อยากจะมีทางเลือกใหม่ อันนั้นหนึ่งส่วน เพราะมันมีในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์เข้ามาเกี่ยวละ อันนี้คือสำหรับเฉพาะคนที่อยู่ด้วยกันมาก่อน หรือจะมองในมุมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าจะต้อง แยกย้าย ห่างเหิน แล้วมันยังมีคาราคาซังในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์มันต้องเกิดความยุติธรรมอะนะคะมันอาจจะต้องมีการแบ่งแบบโดยยุติธรรมก็ได้ ส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกัน มองว่าเป็นในเรื่องของสถานะ แล้วก็เรื่องของวงศาคณาญาติ แล้วก็เรื่องของความไม่เป็นของตัวเองเขาต้องการการเป็นของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองการอยากจะทำอะไรก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองกระทำ แล้วก็ความรักถ้ามันไม่แฮปปี้ไม่มีความสุข ตัวเขาเองเขาตัดสินใจนะคะ เพราะเขาไม่ชอบความกดดันเขาตัดสินใจเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกมีทางเลือกเสมอ มาดูความในใจของกรกฎกันค่ะ โอ้ย ทำไมไพ่ออกมาแต่ละใบ กรกฎ คุณรอความชัดเจนจากเขาไหมเนี่ย ในใจของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าจะไปมันเหมือนก็จะตัดสินใจก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีรอความชัดเจนจากเขาอย่างนั้นนะ หรือความในใจของคุณตอนนี้คุณอาจจะทุกข์มากก็ได้ที่คุณรู้แล้วว่าความพยายามของคุณมันเริ่มไร้ผลแล้วอะบางท่านก็จะทุกข์มากแบบนี้ นะคะแล้วก็บางท่านกำลังทุกข์ถึงสถานะที่ต้องเปลี่ยนแปลง คุณรู้สึกคุณทุกข์คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาจะชัดเจนกับคุณไหมหรือคุณรู้สึกว่า เขาจะตัดสินใจเลือกข้างไหมหรือเขาจะเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงการกระทำไหมนี่แหละค่ะคือความทุกข์และในใจก็อยากจะกลับมาทบทวนเช่นกันนะคะอยากจะกลับมาทบทวนค่ะหรือคุณรู้สึกได้อะมีรักจริงๆอะ ทำไมเหมือนกับไม่มีรักแล้วทำไมต้องทุกข์อารมณ์ประมาณนั้นนี่ความในใจแล้วก็รวมไปจนถึงอะไรอีกตอนนี้นะคะตอนนี้ มันกำลังจะเกิดการห่างเหินระหว่างคุณกับเขา การห่างเหินระหว่างคุณกับเขามันก็เป็นช่วงเวลาของคุณเองที่คุณจะ หนึ่งแหละพอเวลาแฟนจะห่างเหิน มันคิดมากอยู่แล้วมันไม่รู้จะเอายังไงดีในวันข้างหน้าเอ๊ะเขาจะกลับมาไหม อารมณ์ประมาณนั้นหรือเขาจะตัดสินใจเลือกเราไหมมันคือความทุกข์ของคุณทั้งนั้นนะคะแต่ไอความทุกข์ของคุณต้องบอกก่อนว่าคำตอบเนี่ยคุณอาจจะรู้แล้วแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ คาดหวังนะคะคาดหวัง โอ้ตาย อีกอย่างหนึ่งค่ะ รู้เรื่องอยู่แล้วเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวแล้วตอนนี้ นะไม่ได้มีคนคนเดียวแล้วมีคนอื่นแล้ว นะก็เลยทำให้คุณได้รู้สึกว่าเอายังไงดีกับช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงของการนิ่งจริงๆค่ะนิ่งจริงๆ นะนิ่งตรงนี้มันเป็นนิ่งเพื่อการรอคอยนิ่งจริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็นช่วงนิ่งที่การรอคอยคำตอบหรือรอคอยอะไรบางอย่าง หรือรอดูพฤติกรรมบางอย่างหรือ รอด้วยความหวังที่แบบว่ามันอึดอัดนะคะนั่นคือความในใจของคุณนะ หรือนิ่งเพื่อตัดสินใจอะ รวมไปจนถึง คุณอาจจะตัดสินใจในเชิงลักษณะที่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันอึดอัดจริงๆแล้วมันถึงทางตันจริงๆแล้วมันไม่มีทางแก้จริงๆแล้วจริงๆก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ค่ะ ที่คุณอาจจะต้องยอมถอยห่างก็ได้ นะคะตรงนั้นด้วยบางท่านอาจจะเป็นคุณที่ยอมถอยห่าง คือ มันไม่มีความสุข นะคะความสุขมันไม่สามารถคืนกลับมาได้แล้วแล้วบางท่านก็รู้สึกได้ว่า ตัวเองอ่ะ มันก็ ตัวเราเองเราต้องรักตัวเองด้วยตัวเราเองก็มีค่าพอสมควรด้วยตัวเราเองจะทำไมจะต้องมานั่งเสียเวลากับความทุกข์ตรงนี้ยืดเยื้อคาราคาซังกับตรงนี้นะคะมันก็เลยมองเป็นนัยยะว่าช่วงนี้นะกรกฎเป็นช่วงของการที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่หรือเป็นช่วงของการนิ่งเพื่อรอคำตอบจากเขาอยู่ ได้หมดนะคะหรือนิ่งเพื่อที่จะต้องตัวเองหาทางออกให้กับตัวเองให้ได้แต่ตรงนี้มันเป็นการห่างแล้ว บางท่านเขายังไม่ยอมชัดเจนกับคุณด้วยใครที่เป็นแฟนกันอะ รักตรงนี้มันไม่มีจุดหมายปลายทางเลยอะนะคะจะชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอะแล้วมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ ไพ่บ่งบอกถึงความทุกข์ไพ่บ่งบอกถึงการห่างเหิน ไพ่บ่งบอกถึงอารมณ์คิดมากคิดเยอะแพนิคไปหมดเลยของชาวกรกฎ อยากไป ตัวเขาว่าใจอยากไป ใจหมดเยื่อใย ใจของคนที่ไม่มีความสุข ใจของคนที่เขารู้สึกว่าวันข้างหน้าระหว่างคุณกับเขามันไม่สามารถ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะนั่นคือใจของเขาที่เขาคิดแบบนี้คุณก็ถ้าคุณทุกข์กับคนที่เขาหมดใจ คุณต้องกลับมารักตัวเองนะ แล้วก็บางท่านอยู่ในห่วงของคนอะไรคนที่กำลังมีเรื่องของนิติกรรมนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นคือบางท่าน นะคะแต่นิติกรรมนิตินัยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่า ถ้าจะต้องบางทีอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ต้องการแบ่งสรรปันผล ปันส่วนอะไรกับคุณก็ได้นะคะมองในมุมแบบนี้นะ สรุปสุดท้าย ต้องการทางเลือกใหม่ค่ะ หมดใจ หรืออารมณ์ประมาณว่าเขาอึดอัดเขาอยากจะเป็นตัวของตัวเองเขาไม่ชอบความกดดันเขาไม่ชอบความก้าวก่ายเขาไม่ชอบความวุ่นวายต่างๆนานาหรือความสัมพันธ์ระหว่างคนเขามันได้พยายามกันมาแล้วพอณวันนี้มันอาจจะถึงเวลาที่แบบมันระเบิดอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะคือการตัดสินใจของเขาทั้งนั้นเลย ทางออกของเขามันไม่ใช่ทางออกที่มาคุยกับคุณดีๆเลยนะมันเป็นทางออกที่เขาพร้อมที่จะไป นะคะพร้อมที่จะไปด้วยแต่เพียงแต่ว่าในบางคู่อ่ะไม่ใช่แค่แฟนกันธรรมดาบางคู่อยู่กินกันการจะไปการจะตีจากกันมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างพัวพันนะคะมันมีในเรื่องของความรับผิดชอบมันมีในเรื่องของนิติกรรมนะคะมันมีในเรื่องของผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย นะคะมันก็ เรียกว่า ไม่แน่นะ ถ้ามันคุยกันไม่ลงล็อกไม่ลงตัว เขาอาจจะตัดสินใจให้มันจบไปเลยก็ได้นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า ฉันทิ้งปัญหาไปเลย ก็มี ทุกราศีเวลาคนมีปัญหาไม่ใช่จำเป็นจะต้องคนที่โสดคนที่เป็นแค่แฟนกันอย่างเดียวมันมีสถานะของคนที่อยู่กินกันด้วยก็เลยพยายามจะพูดในหลายๆมุมมอง ใครท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกถึงการไม่ตรงก็กดเลื่อนผ่านได้นะคะตรงนี้นะ จบค่ะ การตัดสินใจอะไรหรือความรักที่มันไม่มีทางออกอะไรก็ตามหรือความรักที่มันเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าความรักที่มันทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือความรักที่มันไม่ชัดเจนความรักที่ปกปิดปิดบังต่อกันทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายหมายถึงการจบ หมดกรรม นะคะมันกำลังจะคลี่คลายค่ะ และบางท่านมีเกณฑ์การจบกันจริงๆจบในรูปแบบแบบไหนบางท่านก็จบในรูปแบบเคลียร์ผลประโยชน์กันได้แต่บางท่านจบกันในรูปแบบของการไม่เคลียร์ผลประโยชน์ นะครับเงียบต่อมไปเลยก็มี เวลาเปลี่ยนยังไงใจคนก็เปลี่ยน เวลาเปลี่ยนถ้าความรักไม่เข้มแข็งพอความรักไม่แข็งแกร่งพอความรักไม่ได้รักกันจริงจังพอ ความรักอย่างแบบนี้มันก็คือความรักที่ล่มสลาย จุดเริ่มต้นแบบไหน ความรักมันไม่เชิงว่าจุดเริ่มต้นแบบไหนมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าอยู่บนพื้นฐานของหลักของความรักที่มันต้องมานั่งแบกรับต่างๆนานาเนี่ยมันไม่มีความสุขกันอยู่แล้วค่ะ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นความสุขมันเป็นต้องเรื่องของความ เต็มใจที่จะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันอย่างเงี้ยอันนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่นี่มันเป็นความรักที่มันไม่ใช่แบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องหมายถึงอะไรทางเลือกค่ะทางออก มันมีทางเลือกมันมีทางออก นะความรักแบบนี้มันอาจจะอยู่ใน บางทีอ่ะ กรกฎดาวของคุณเป็นดาวจันทร์ด้วยดาวประจำตัวของคุณบางทีคุณเป็นคนที่ช่างจิตช่างใฝ่ฝัน ช่างฝันใฝ่อ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องการความรักคือสิ่งสวยงามเสมอความรักต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ณวันนี้คุณอาจจะกลับมารู้สึกได้ว่า ไอ้ความรักแบบนั้นอ่ะ มันคือมายาหรือเปล่านะคะมันคือมายาหรือเปล่าและที่สำคัญเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วคุณไม่ใช่พวกสิ้นไร้ไม่ตอกถึงแม้ว่าวันนี้คุณทุกข์แต่วันข้างหน้าวันใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณยังมีความหวังมีความฝันตัวเองเสมอคุณก็อาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นความรักด้วยใจด้วยค่ะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเช่นกันนะคะ แนะนำแบบนี้ อย่าคิดว่าตัวเองสิ้นไร้นะ ทุกคน นะคะทุกคนก็ไม่เขาเรียกว่ายังไงทุกคนมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละนะคะอย่าคิดว่าตัวเองพอโอ้คนเราจบกับความรักหนึ่งคนคนแล้วเราจะแบบว่าแย่ไปหมดซะทุกอย่างไม่ใช่นะคะ นั่นคือการให้กำลังใจกับตัวเอง เราสามารถมีทางเลือกใหม่ได้เสมอค่ะ เราสามารถมีความสุขเหมือนคนอื่นได้เสมอ อยู่ที่จะเลือกอยู่กับทุกข์ หรืออยู่เลือกกับ ความจริง คนโสด ความรักกำลังจะเข้ามานะคะใครที่ ครองตัวเป็นโสดมาเป็นปีดีดักละถึงเวลาของคุณสักทีหนึ่งละ คุณอาจจะพบรักจากสายงานได้ นะคะคนมีตำหนิได้ทั้งนั้น นะความรักครั้งนี้กำลังจะก่อตัวขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและในหลายท่าน อันดับที่สองก็คือให้ระวังคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของด้วย นะคะแต่ด้วยประสบการณ์ชีวิตของคุณอะถ้าคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของเราเชื่อว่าคุณไม่ต้องการยุ่งอะไม่ต้องการข้องเกี่ยว นะคะไม่ต้องการตัวเองเอาไปอยู่ในกับปัญหา บางท่านเป็นแบบนี้นะมีนะคะรักเจ้าของเข้ามานะคะ รักแบบว่าพวกเสน่หาอะไรอย่างนั้นน่ะ รักมาแบบมีในรูปผลประโยชน์ก็ต้องดูดีๆ หรืออารมณ์ประมาณว่า คุณมีรักเข้ามาแต่ถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของ ถ้าคุณ ยังจะสานสัมพันธ์กับเขาโอเคจะบอกเลยค่ะคุณได้เขามา แต่ระวังนะความรักครั้งนี้ไม่ได้อยู่ยั่งยืนยาวนานนะคะอันนี้ขอทักไว้ก่อนนะคะไม่ได้อยู่ยั่งยืนยาวนานค่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ลึกซึ้งมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่ารักแต่มันไม่ยาว ได้มาจริงนะคะได้มาจริงแต่มันจะไม่ยาววันข้างหน้าคุณก็ต้องเสียความรักตรงนี้ไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกต้นรับรักใครก็ตามเราต้องเช็คโปรไฟล์เขาดีๆนะคะต้องตัดสินใจดีๆ เพราะคุณกำลังจะมีโอกาสความรักดีๆเข้ามาอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคนนั้นชัวร์แล้วมั่นใจแล้วว่าใช่ไม่มีใครไม่มีอะไรแอบแฝงหรือเขาอาจจะโสดมาแต่เขายังโสดไม่สนิทเขาอาจจะยังมีการแบบว่า เคลียร์ปัญหาใจของเขาเคลียร์ปัญหากับคนเก่าของเขาเราก็ต้องให้เวลาเขา และให้เวลากับตัวเองไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ นะคะส่วนที่โสดเลยอายุน้อย วัยทำงานวัยรุ่น Gen Z อะไรก็ว่ากันไป มีโอกาสได้พบรัก บางท่านมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความสัมพันธ์การเริ่มต้นใหม่ในความรักนะคะชาวโสด เพราะอย่างน้อยๆดาวราหูอยู่ร่วมกับดาวคู่เป็นคู่มิตรใหญ่คุณอาจจะมีโอกาสได้พบรักจากสายงานได้รักจากการเดินทางได้หมดทุกอย่าง นะคนมีตำหนิได้หมดผมลิขิตเก่าก็ยังได้อันนั้นคือมองในมุมดีด้วย แต่ก่อนที่จะมั่นใจ ต้องดูด้วยว่าคนคนนี้เขาไม่มีใครหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ มันก็จะได้ไม่มีปัญหากับคุณนะ เพราะบางท่านเดี๋ยวพอเปิดใจเปิดตัวกลายเป็นว่า คบซ้อนกันน่ะ มันก็จะไม่ดีนะคะ คุณได้มานะ หรือคุณ อาจจะช่วงนี้อาจจะมีการคบค้าสมาคมกับใครแล้วไป มีนะคะชาวโสดคุณอาจจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับความรัก แต่ควรระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย ถ้าความสัมพันธ์ลึกซึ้งมันก่อขึ้นเมื่อไหร่แล้วถ้าเขาไม่โสด ระวังให้ดี เดี๋ยวจะเสียใจในวันข้างหน้า เพราะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจีบให้ดูด้วยค่ะว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือเขาชัดเจนกับเราเขาเคลียร์ตัวเองหรือยังแค่นั้นพอ นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าความรักที่มันไม่มีอะไรที่มั่นคงมันไม่มีอะไรที่ผูกมัดมันไม่มีอะไรที่มันเป็นเงื่อนไขผูกมัดอะ ต้องควรระวังหน่อย นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้นะชาวกรกฎแต่บางท่านก็โชคดีนะคะไม่ใช่บอกโอ้โหจะต้องเจอคนมีเจ้าของตลอดไปบางท่านก็โชคดีค่ะพบรักเข้ามาส่งเสริมได้ นะคะตรงนี้แต่ถ้าจะถามว่า คุณ ยังมั่นใจหรือเปล่าเราก็มองว่าคุณก็ยังไม่มั่นใจซะทีเดียวหรอก อาจจะเป็นมาในรูปแบบส่งเสริม แต่ก็ต้องดูไว้ก่อน ดีที่สุด นะคะของชาวกรกฎดูไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องมานั่งมีปัญหาในภายภาคหน้าหรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคนคนนี้ที่เข้ามาไม่ส่งเสริมคุณหรือไม่เหมาะสมกับคุณ หรือสถานะอะไรก็แล้วแต่สังคมสิ่งแวดล้อมมันแตกต่างคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังต้องใช้เวลาตัดสินใจ หรือถ้าคุณโสดมาแบบโสดไม่สนิทล่ะก็มองในมุมกลับเช่นกันนะคะมองในมุมกลับคุณอาจจะโสดมาแบบโสดไม่สนิทก็ได้คุณอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อนก็ได้ก่อนที่จะเปิดใจกับรักครั้งใหม่ก็ได้มันจะได้ไม่เป็นปัญหาด้วย นะคะ โอเค ชาวกรกฎโชคมานะบางท่านมีได้ทรัพย์ได้สินได้ทรัพย์เก่าทรัพย์ที่ทรัพย์ทางด้วยนะคะเนี่ยเท่าที่เห็น นะคะส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวถ้าคิดจะตัดสินใจลงทุนธุรกิจหรือทำอะไรร่วมกันต่างคนต่างมีอาชีพการงานได้แต่จะมาทำอะไรใหม่ๆบุกเบิกอะไรใหม่ๆโอกาสมาค่ะ นะคะส่วน สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ความทุกข์ที่แบกเอาไว้อะ ไม่ช้าไม่นานคุณจะต้องได้ตัดสินใจ นะคะไม่ช้าไม่นานเขาฟ้องมานะคะใครที่ปัญหาความรักวังวนกับปัญหา ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไขหนึ่งแหละการคุยกันการตกลงกัน สองไม่ช้าไม่นานจะได้ตัดสินใจ อยู่ที่การตัดสินใจด้วยรวมไปจนถึงบางท่านถึงแม้ว่า คุณกับเขาได้เป็นคู่กันช่วงนี้ก็ต้องให้ใช้ความพยายามอยู่ดีมันก็ต้องลง มันก็ลงในคำตอบตรงที่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยค่ะมันต้องเหนื่อยนะคะเอาใจช่วยของชาวกรกฎทุกท่านเลยในช่วงจังหวะนี้หัวเลี้ยวหัวต่อหลายๆคนมากๆใครที่มีปัญหาความรักน่ะ นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขสมหวังสมปรารถนา แต่ชาวกรกฎไม่ช้าไม่นานเชื่อเถอะค่ะชาวโสดคุณอาจจะกำลังมีโอกาสได้พบรัก นะคะมีโอกาสมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์จะไปอยู่ภพสุภะละ นะคะ นั่นแหละชาวโสดโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะเอาใจช่วยทุกท่านไว้ไปติดตามดูค่ะครึ่งเดือนหลังค่ะ นะคลิปครึ่งเดือนหลังความรัก ซึ่งครึ่งเดือนหลัง นี้ มันอาจจะมีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะ คนที่มีปัญหาความรักนะคะ เอาใจช่วยทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกรกฎ ปลายปีนี้อดทนนิดเดียว นะคะอดทนนิดเดียวดาว ตั้งแต่2ตุลาดาวพฤหัสจะมาเป็นมหาอุด นะจะมาเป็นมหาอุดทับรักคุณด้วย อดทนนิดเดียวค่ะช่วงนี้งานเหน็ดงานเหนื่อยงานเริ่มต้นแต่บางท่านก็โชคดีได้เริ่มต้นบางท่านก็โชคดีในเรื่องของการติดต่อการค้าการขาย การเจรจางานทางไกลอะไรอย่างนั้นนะมีโอกาสทั้งนั้นนะคะไม่ได้มองว่าอุ๊ยคุณต้องเสียไปซะทุกคนไม่ใช่ นะคะก็ ใครที่ซุ่มเงียบอยากจะศึกษาหาข้อมูลอยากจะเรียนรู้หรือกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆเราไว้ไปติดตามนู่นแหละค่ะคลิปความรักครึ่งเดือนหลัง นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ